สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ เป็นงานเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินหนึ่งองค์นะครับเนาะ เป็นงานเลี่ยมเงินหนึ่งองค์นะครับ เป็น พระพิจิตรนะครับ เป็นพระพิจิตร เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชิน เป็นงานยกซุ้มนะครับ มีแต่งพลอย สีแซดนะครับ นิดนึงนะครับ เป็นงานยกซุ้มสิงห์ นะครับ ด้านล่างเป็นพญานาคเนาะ ประมาณนี้ ข้างแกะลายนะครับ เป็นด้านข้างแกะลาย ด้านหลังแกะลายนะครับ ประมาณนี้ อีกหนึ่งชิ้นเป็นงาน อัดกันน้ำนะครับ เป็นงานเลี่ยมอัดกันน้ำ วัตถุมงคลเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัตถุมงคลเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ประทับอยู่บน หลังช้าง นะครับ อ่าเป็นออกจากวัดพนมยอเนาะ ที่รู้นี่เพราะว่ามีมีชื่อปรากฏชัดเจนนะครับ วัดพนมยอนะครับ ทั้งหลวงพ่อเงินทั้งพระพิจิตรนี้เป็นวัตถุมงคล หลักๆของจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ช่างก็จะพบเจอบ่อยนะครับ ในการทำงานนี่ก็จะ เจอเป็นประจำว่างั้นนะครับ เจอเป็นประจำนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยพระพิจิตรแบบนี้นะครับ เจอเป็นประจำ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็งานอัดกันน้ำก็เป็นหลักสิบนะครับ สำหรับงาน งานเงิน งานเงินองค์เล็กแบบนี้ก็หลักร้อยนะครับ ก็อยู่หลักร้อยนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นงานเงินชิ้นแบบขนาดไซส์มาตรฐานแบบนี้ก็พันกว่านะครับ ก็พันบวก นะครับ อยู่ตามน้ำหนักเนาะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับ ช่วงนี้โควิดบ้านเราก็ระบาดกันมากนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่างก็ด้วยนะครับ ช่างก็พยายามรักษาสุขภาพนะครับ ก็จะได้มีโอกาสมาทำคลิป มาคุยกันเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ เอางานมาแบ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ว่างานประมาณนี้ ก็มีนะครับ ก็ช่วงนี้เน้นไปที่งานเงินนะครับ งานทองไม่ได้รับเลย เพราะว่าต้นทุนสูงนะครับ ต้นทุนสูงแล้วราคาผันผวนนะครับ มันคุมราคาให้ลูกค้ายากนะครับ จะไปบวกเพิ่มอะไรในภายหลังเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นี่ก็ จะเป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันทั้งนั้นนะครับ ไม่ ไม่สบายใจที่จะ ที่จะรับนะครับ งานทอง ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ พร้อมให้บริการเป็นงานเงินงานอัดกันน้ำอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้เลย ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ